แฮง อุ้ยในตาเป็นไงการ์ดการ์ด สวัสดีค่ะ NETNICHA Channel นะคะ วันนี้เรามีขนม โอริโอ้ black pink นี่เราจะมาแกะดูข้างในกันนะคะว่าจะอร่อยไหม <laughs> มีการ์ดด้วยในตาข้างในเขาบอกว่ามีการ์ดของพี่ๆ
การอะไรอะ
black pink นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะแกะออกมาแล้วจะเป็นการ์ดของใคร อันนี้จะเป็นสีชมพู แล้วอันนี้เป็นสีดำรสช็อกโกแลต
เราเราเริ่มมีกินสีดำก่อนนะ
อ่า เรายังไม่เคยกินนะคะรสนี้ แกะเลย เราจะตัดละ ตัดสวยๆนะ แฮง อุ้ยในตาเป็นไงการ์ดการ์ด เป็นใครอ่ะ อ๋อ เป็นการ์ดของพี่จีซู อุ้ยสวยมากเลย นี่มีลายเซ็นของพี่จีซูด้วยนะคะ นี่ แบล็คพิงค์โอริโอ
นี่
อันนี้การ์ดสวยอ่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมอยู่ข้างใน
อันอันนี้เอาไว้เลย
เราซื้อมาจากแมคโครนะคะ เพราะว่าเห็นว่าเออมีโฆษณาแล้วก็ลองซื้อมาชิมดูสีชมพูเดี๋ยวเราแกะแกะไหนก่อนดี
ชิม
สีไหนก่อนนี่ก็จะชิมอันไหนก่อน
เอ่อลองอันนี้กันมันมันไม่เหมือนใครเลย
ฉีกซอง อือหือ
โอ้ นี่ไง
อืมข้างใน
เดี๋ยวเราจะแกะมันให้ดูโฉมหน้าตา
อืม เป็นช็อกโกแลต double ช็อกโกแลต
เนี่ยข้างใน
ครีม ครีมเยอะ ครีมเยอะ
เป็นช็อกโกแลต
เหมือนกับโฆษณา อะชิมสิ
หืมอืม
อืมนี่โอ้ยกัดแล้ว อืม
กรอบมาก
ก็โอริโอ
กรอบ
ก็คือโอริโอ กรอบๆอ่ะ อืม อืม เรามากินสีนี้กันดีกว่า
สีชมพู
อืมพู
นี่เห็นไหม
เห็นเลย
นี่ไงสีชมพู
สีชมพู เดี๋ยวเราออกมาทีละชิ้น
ซื้อมาแพ็คใหญ่
นี่แทง สีชมพูหวานแหวว ข้างในสอดไส้ช็อกโกแลต
อ่ะแม่จับแล้ว
แบล็คพิงค์นั่นเอง แบล็คพิงค์ แบล็คพิงค์ อ่ะได้ชิมซิ สีชมพูเป็นไง
มันเป็นแบบ
เป็นไง
ขนมปัง
อันไหนอร่อยกว่า
เท่ากันเลย เพราะว่าอันนี้ขนมปังมันเป็น เอ่อเขาเรียกว่าสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลต
อันไหนหวานกว่า
อันนี้น่าจะหวานกว่า
สีชมพูหวานกว่านะ
สอดไส้ด้วย
อร่อย อร่อย แล้วก็ได้การ์ดด้วยนี่
ให้การแล้วก็ได้ลายเซ็น
ได้ลายเซ็นของพี่จีซู black pink ด้วย ว้าว ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับ โอริโอ้ black pink นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง NETNICHA Channel ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย